ให้ดูข้าวสวยๆครับ ผมก็ลืมสอบถามว่าเป็นข้าวพันธุ์อะไรเนาะ นี่เป็นอีกคันครับ ท่อแทบแตกเลยพี่น้องเอ้ย ข้าวไหลดีจัด โอ้โห สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เจมส์สายชิวนะครับ ตอนนี้อยู่กับอู่โชคบุญชูครับ อู่ช่างเป็ดครับ คันนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ เอามาให้ชมครับ เอฟ ซี ขอมาจัดให้ มาดูเขาดันข้าวกันครับ เดี๋ยวจะให้ดูสเปครถนะครับ คันนี้เป็นโบคู่นะ มากันสองคันครับ ข้าวจะเต็มแล้ว ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ หรือว่าจะเป็นชุดบนนะครับ ตู้ปากคอนี่ช่างเป็ดก็รับทำนะครับ ราคาเบาๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสแตนเลส ทั้งใบนะ คานสแตนเลสด้วยนะ เดี๋ยวจะให้ชมครับ เดี๋ยวเขาจะ ปล่อยข้าวครับ โอ้ นิ่มมากเลยครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู สเปครถรอบๆคันกันหน่อย คันนี้เป็นตัว สองพันยี่สิบห้า เป็นตัวใหม่ล่าสุดของทางอู่ช่างเป็ด อ่า ส่วนสเปครถตู้ก็ หก ฟุตครับ ช่างเป็ดจะทำแค่ หก ฟุต ปากก็ประมาณ สาม เมตรครับ ตัวนี้ก็พิเศษขึ้นก็ จะเป็นสแตนเลสทั้งหมดแล้ว มาดู ขุมพลังกันหน่อย นี่ครับ เทอร์โบคู่ครับ ใช้เครื่องยนต์ j ไฟว์ ครับ โบคู่ด้วยไม่ธรรมดานะ ปั๊มยี่สิบสามครับ นี่ครับใช้ตัวเดินสิบสองครับใช้ตัวเดินใหม่ มอเตอร์คายาบ้าครับ อู่โชคบุญชู มานำเสนอให้อีกหนึ่งอู่ครับ เป็นปั๊มใหม่นะครับ เป็นปั๊มไฮโดรซิล่านะครับ ดูช่วงล่างเขาหน่อยครับ เราเดินสิบสอง สเตอร์ยี่สิบเก้าครับ roller สิบเอ็ดลูก ล้อนำเบอร์ยี่สิบครับ ทางอู่ก็จะขึ้นงานเองทั้งหมดนะครับ นะมีพิเศษนะ เอากันให้ชาวนาด้วยครับ ก็ช่วยได้ใน เยอะเลยครับ ช่วยได้เยอะเลย ข้าวมันจะกระเด็นออกมาครับ โอ้ไอเดีย เจ๋งมาก ลูกดาวเป็นสแตนเลสครับ หล่อจัด รถ ก็ถือว่าไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ ตู้หกฟุตนี่กำลังดี สไตล์ตู้แอร์ภายในของช่างเป็ดนี่ก็ จะเป็นแบบ ดูโล่งๆครับ ดูแล้วสบายตาครับ อ่าก็จะมีกล้องส่องบนถังอุ้มให้ ตัวนี้น่าจะมีกล้องอยู่ประมาณสองตัวนะ ผมยังไม่ได้เปิดเข้าไปดูครับ เพราะว่ารถทำงานอยู่เดี๋ยวฝุ่น ฝุ่นมันเข้าครับ อ่าก็ดู โดยรวมไปก่อนนะอ่ะปล่อยข้าวเสร็จแล้วครับ อู่ก็อยู่แถวๆวัดไผ่โรงวัวครับ ลอง แวะมาชมได้ครับ เดี๋ยวตามไปดูกันหน่อย ดูบั้นท้ายกันหน่อย ฟางลงได้สวยมากเลย ดูครับ น่าจะอัดฟางนะ ดูแล้วเนี่ย ไม่ได้กระจายฟางครับ ดูครับ ลงได้สวยงามมากครับ ลมอาจจะแรงนิดนึง คลิปนี้ให้ชมกันสองคันเลยครับ ช่างเป็ดก็ถือว่าตามยุคตามสมัยได้ ได้ดีเลยนะครับ เครื่องยนต์เนี่ย เอาใจวัยรุ่นเลยนะ โบคู่ เครื่องยนต์ j5 ครับ มาชมคันนี้กันหน่อย นี่ครับ อีกหนึ่งคัน นี่ ซูมให้ดูเลย โอ้โห หล่อจัด มาแล้วครับ เอา ดันหน่อยลูกพี่ โอ้ อ่า คันนี้ดันดีจัด มองไม่เห็นคนขับฟิล์มดำครับคันนี้ โอ้ถือว่าใช้ได้ผลครับไอตัวกั้น ตัวกั้นเมล็ดข้าวเนี่ยได้ผลดีเลยแหละ โอ้ยดูข้าวเลยครับ ข้าวนี่ไหลดีจัด ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube เจมส์สายชิวไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากอู่ช่างเป็ดไว้ด้วยนะครับ อู่โชคบุญชูครับ เราพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ